ก็ปิดรับสมัครกันไปเรียบร้อยครับสำหรับการรับสมัครสมาชิกสภาท้องถิ่น นายกเทศมนตรีนะครับสทนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลและก็นายกเทศมนตรีนะครับ เปิดรับสมัครตั้งแต่ 31 มีนาคมมาถึงวันที่ 4 เมษายนนะครับ ตอนนี้ก็ปิดรับสมัครไปเรียบร้อยนะครับ ในพื้นที่ที่ผมทำงานอยู่กะมีคนสมัครนายกแค่คนเดียวครับ <laughs> แล้วก็สทเขต 1นี่เอา 6 คนสมัคร 7 คนนะครับสทเขต 2นี่เอา 6 คนสมัคร 11 คนนะครับ บรรยากาศพื้นที่ที่บุญส่งถึงทำงานอยู่กะบ่มีการแข่งขันกันสูงนะครับ แบบเป็นไปตามวิถีชนบทที่อยู่ตามชนบทนะครับบ่ได้แข่งขันกันสูงแบบสังคมเมืองนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่บุญส่งถึงทำงานอยู่กะอยู่กันแบบเรียบง่ายนะครับทำเกษตรกรรมนะครับทำสวนยาง สวนมันสำปะหลังไร่อ้อยนะครับแล้วก็พี่น้องก็มีชีวิตอยู่กับการเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นก็บ่มีไผสิมีเวลามาลงสมาชิกมาลงนายกอิหยังประมาณนี้บ่มีไผมีเวลามาเฮ็ดงานม่วนนี้นะครับก็จะเป็นเฉพาะผู้ที่เคยทำแหน่แล้วก็มีผู้ใหม่บ้างนะครับ แต่ก็บ่มีแบบจะต้องมาแข่งกันจำนวนเยอะๆนะครับ เป็นวิถีชีวิตชุมชนที่เรียบง่ายนะครับปิดรับสมัครไปเรียบร้อยครับเมื่อวันที่ 4 นะครับมื้อนี้วันที่ 5ที่ 6 นะครับมื้อนี้วันจักรีนะครับมื้ออื่นหยุดชดเชยนะครับ วันที่ 7หยุดชดเชยวันที่ 8ทำงานนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครครับ ส่งไปตรวจสอบหลายหน่วยงานเลยนะครับ กว่าจะรับรองได้ก็ภายใน 7 วันจึงจะรับรองคุณสมบัติผู้สมัครได้นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องประสานทางอำเภอเพิ่นพิมพ์รายชื่อนะครับ พิมพ์รายชื่อนะครับ พิมพ์รายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ แล้วก็ประกาศรายชื่อรับรองรายชื่อนะครับ การเพิ่มชื่อถอนชื่อนะครับ การแจ้งผล การแจ้งความจำเป็นนะครับ ที่บ่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้นะครับจะแจ้งก่อนหรือแจ้งหลังเลือกตั้งก็ได้ ก่อน 7 วันหลัง 7 วันนะครับแต่การเลือกตั้งท้องถิ่นเฮาบ่มีการเลือกตั้ง ไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ จะต้องไปเลือกตั้งให้ตรงมื้อนะครับสำหรับการเลือกตั้งเทศบาลนะครับ แต่แจ้งเหตุผลความจำเป็นบ่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ แต่ว่าบ่มีการใช้สิทธิ์ล่วงหน้านะครับ ก็นับจากนี้ไปก็ตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครนะครับ แล้วก็จะประกาศรับรองภายใน 7 วันนะครับ หลังจากตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อย การตรวจสอบคุณสมบัติก็ให้ กกต. จังหวัดเพิ่นตรวจซอยนะครับ แล้วก็ทางเทศบาลตรวจเองนำนะครับ เทศบาลตรวจเองนำนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เตรียมนะครับ ประกาศ สถ.ผถ. 4/4 4/5 นะครับ นั่นก็คือบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งพร้อมรูปถ่ายนะครับ ถ้าเทศบาลรับรองคุณสมบัติของผู้สมัครแล้วก็จะเอาไปติดอยู่หน่วยนะครับ ติดอยู่อำเภอ ติดอยู่หน่วย ติดอยู่ กกต. ติดอยู่หน้าเทศบาลนะครับ ติดอยู่ตามที่เห็นว่าสมควรนะครับ สำนักงานที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านนำก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้ผู้สมัครหาเสียงนะครับ จากนี้ไปนะครับ มื้อนี้วันที่ 6 นะครับ ถึงวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เดือนเศษๆ เดือนกว่าๆ นะครับ ในการหาเสียงก่อนจะถึงวันเลือกตั้งนะครับ วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 เลือกตั้ง สธ. เลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ไปสมัครนะครับ ไปสมัครนะครับ สงสัยในข้อกฎหมายนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับว่า แต่ถ้าบ่มีประวัติเสีย หรือว่าประวัติด่างพร้อยจนเขาตรวจเจออะ มันก็ต้องได้รับการรับรองอยู่แล้วนะครับเนาะ นะครับ หลังจากนี้ไปก็คงจะแนะนำในเรื่องของการระมัดระวังในการหาเสียงนะครับ หาเสียงนะครับ หาเสียงโดยสุจริตนะครับ อย่าไปใส่ร้ายคนอื่น อย่าไปเสียดสีคนอื่น อย่าไปหมิ่นประมาทคนอื่นนะครับ หาเสียงในส่วนที่ตนเองหาเสียงว่าเข้าไปแล้วสิพัฒนาแนวใดนะครับ อย่าไปให้ร้ายคู่แข่ง อย่าไปให้ร้ายคู่ต่อสู้นะครับ ในการหาเสียงนะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าไปสัญญาว่าจะให้ แล้วก็อย่าไปให้นะครับ อย่าสัญญาว่าจะให้ แล้วก็อย่าให้นะครับ เงินหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดนี่นะครับ ตามกฎหมายเลือกตั้งเขาห้ามไว้นะครับ หรือว่าไปขนคนไปลงคะแนนเสียงจั่งซี้ก็บ่ได้นะครับ ไปรวบรวมบัตรของคนอื่นมาไว้อยู่ที่ตัวเองหลายๆ บัตรนี่ก็ส่อพิรุธแล้ว หรือว่าการย้ายชื่อ คนเข้ามาในสำเนาทะเบียนบ้าน สำมะโนครัวประชากรของตนเองเยอะๆ นี่ก็เป็นการที่บ่ดีนะครับ บ่เหมาะสม เข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ แล้วก็การตั้งผู้ช่วยผู้หาเสียงนะครับ ต้องไปตั้งอยู่ที่ กกต. นะครับเด้อ กกต. จังหวัดนะครับ เอารายชื่อไปให้ กกต. จังหวัดเพิ่นนะครับ ว่าสิตั้งจักคน จักคน จักคนนะครับ ตั้งผู้ตัวแทนประจำหน่วยเลือกตั้งอีกนะครับ การขออนุญาตในการหาเสียงทางสื่อโซเชียล ทางเฟซบุ๊ก ทางยูทูบ ทางติ๊กต็อกนะครับ ต้องขออนุญาตที่ กกต. จังหวัดนะครับ แล้วก็อย่าหาเสียงโดยการมีมหรสพรื่นเริงเนาะครับเนาะ มีหมอลำ มีการแสดงจั่งซี้บ่ได้นะครับ แต่ว่าเปิดเพลงนำรถแห่นั่นบ่ผิดนะครับ รถแห่แห่ไปแล้วก็เว้าหาเสียงไปแล้วก็เปิดเพลงนั่นบ่ผิดนะครับ เปิดได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวงดนตรีสดเอามาเป่าเอามาฉลองนี่บ่ได้นะครับ เป็นดนตรีสดนี่บ่ได้นะครับเนาะ นั่นก็ฝากไว้นะครับ สำหรับการหาเสียงนะครับ ก่อนจะเลือกตั้งกันจริงๆ วันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ ช่วงนี้ก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของประชาธิปไตยนะครับ ประชาธิปไตยนะครับ ก็ปลายปีนะครับ จั่งสิเข้าสู่การเลือก อบต. นะครับ อบจ. ก็เลือกไปหว่าง 2-3 เดือน เอ้ย 3 เดือนก่อนนะครับเนาะ ประมาณ 3 เดือน นี่ก็เป็นช่วงของ สท. นายกเทศมนตรีนะครับ ทั้งเทศบาลทุกระดับนะครับ ทั้งว่าจะเป็นเทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลตำบลนะครับ เลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ อบต. ก็ประมาณนู้นแหละครับ เดือนพฤศจิกานะครับ เดือนพฤศจิกานะครับ ครบวาระนะครับ ก็ให้ปล่อยขับเคลื่อนกันไปตามวิถีทางของการเมืองท้องถิ่นนะครับเนาะ ถ้ามีหยังบุญส่งถึงก็จั่งสิมาแจ้งข่าวคราวให้ฟังอีกนะครับเนาะ ในตอนต่อไปนะครับ ในสำหรับการเลือกตั้งนะครับ บัดนี้เฮาก็มาเว้ากันในเรื่องของตึกถล่มแผ่นดินไหวนำแน่นะครับ ตอนนี้ก็ยังหาผู้สูญหายยังบ่เจอเนาะครับ ที่สูญหายอยู่ 79 ชีวิต ยังหายังบ่เจอนะครับ ตอนนี้เบิ่งข่าวล่าสุดน่าจะมีการสูญเสียอยู่ที่ 17 นะครับ 17 ศพนะครับ 17 ชีวิตนะครับ ที่ไปสังเวยกับตึกถล่มนะครับ สร้างตึกนี่ก็มีแผ่นดินไหว มีตึกถล่มนะครับ มีผู้สูญเสียไปแล้ว 17 นะครับ 17 ชีวิตนะครับ หายังบ่เจออีกนะครับ เท่าใดครับ หลายนะครับ หายังบ่เจอ 79 แม่นบ่ครับ ตอนนี้ก็เจาะเข้าไปเรื่อยๆ เพราะว่าตึกที่ถล่มลงมานั้นสูงส่ำตึกเจ็ดชั้นนะครับ ก็เจาะเข้าไปเรื่อยๆ ก็มีสุนัขตำรวจนะครับ ทั้งสุนัขทหาร สุนัขตำรวจ แล้วก็สุนัขของต่างประเทศนะครับ เอามาดมกลิ่น เอามาค้นหาผู้สูญหายซอยกันนะครับ แล้วก็ร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย บางร่างอวัยวะก็อยู่คนละส่วนเนาะครับ นะครับ บ่ได้เป็นศพ เป็นร่างของคนนะครับ นั่นก็คือการค้นหาก็ต้องค้นต่อไปนะครับ ในเรื่องของการสูญเสียจากแผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องการเมืองระดับโลกพุ้นล่ะครับ การประกาศขึ้นภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์เนาะครับเนาะ โดนัลด์ ทรัมป์เนาะครับ ขึ้นภาษีนะครับ เพื่อให้ป้องกันการหลั่งไหลของภาษีสินค้าต่างประเทศเข้าไปในอเมริกานะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์เพิ่นก็ประกาศขึ้นภาษีนะครับ บ่เว้นแม้แต่ประเทศที่มีความสัมพันธ์กัน <laughs> ครับ อิสราเอลจั่งซี้ก็โดนนะครับ อังกฤษก็ยังโดนนะครับ ประเทศเมืองแม่ของอเมริกาแท้ๆ ก็ยังโดนอเมริกาขึ้นภาษีนะครับ แต่ไทยเฮายังบ่มีข่าวนะครับ หนักหน่อยก็จะจีนนะครับ หนักหน่อยก็จะเป็นจีนนะครับ แล้วก็จีนก็ตอบโต้ทันควันเลยครับ ในการขึ้นภาษีอเมริกาคือกันนะครับ เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกคือกันนะครับ เดี๋ยวรออีกต่อไปว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โลกเฮา แต่ถ้าให้บุญส่งถึงวิเคราะห์นั่น การขึ้นภาษีมันก็สิบ่ได้ซ่อยให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่หรอก เพราะว่าคู่มื้อนี้ประเทศอื่นเขาก็พัฒนาขึ้นไปแล้วนะครับ จะไปยิ่งใหญ่อยู่ผู้เดียวนี่ก็คงสิบ่แม่นอีกแล้วเนาะครับเนาะ มันก็จะเป็นไปตามวิวัฒนาการของประเทศอื่นๆ น่ะ เขาก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อย พัฒนาขึ้นมาเรื่อย เฮาสิไปกะให้ประเทศใดประเทศหนึ่งยิ่งใหญ่อยู่เหมือนแต่ก่อนคงจะบ่มีแล้วเนาะครับเนาะ มันต้องแชร์อำนาจกันแล้วทุกมื้อนี้เนาะครับ เพราะว่ามหาอำนาจมันมีอยู่หลายแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ ว่าสิเป็นรัสเซีย จีน อินเดียนะครับ แม่นบ่ครับ รัสเซีย จีน อินเดีย แม่นบ่ครับ จะมีประเทศใดประเทศหนึ่งใหญ่ที่สุดในโลกมันก็คงจะยากแล้วล่ะ คุมื้อมันต้องเป็นการแชร์อำนาจกันไปแล้วล่ะครับเนาะ อันนั้นก็ติดตามกันตอนต่อไปนะครับ การเมืองระดับโลกนะครับ สำหรับมื้อนี้บุญส่งถึงก็เว้าสั้นๆ เพียงเท่านี้ครับ 10 กว่านาทีครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทั้งสองท่านที่กดไลค์ และก็หนึ่งท่านกำลังติดตามรับชมอยู่นะครับ ก็บ่ได้มีเรื่องอิหยังมาเว้ามากมาย เอานิดๆ หน่อยๆ ครับ เจอกันใหม่ในการไลฟ์สดครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ